อยากโดนช้อนแกงว่ะ อยากโดนช้อน
ถ้าหากว่าท่านถูกใจของสิ่งหนึ่ง และสินค้าชิ้นนั้นราคาแพง ระหว่างแพงกับถูกใจ จะซื้อกันได้ไหมนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต๊ะรถเครื่องเก่านะครับ วันนี้ยินดีมากนะฮะ ที่จะนำเสนอคันนี้เลยฮะ บางคนรุ่นใหม่ๆนี่ไม่น่ารู้แล้วฮะ แต่ถ้าเป็นยุค เก้าสิบ นะฮะ น่าจะรู้จักดีนะครับ บางคนรู้จักนะฮะ เฉพาะด้านหลังนะครับ เดี๋ยวให้ดูไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าเป็นรุ่นอะไร เอฟ ซี ป่ะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งร้อย ซีซี นะฮะ ด้านหลังเป็นรุ่นที่รู้จักกันดีนะฮะ คือ อาร์ ซี ร้อย นั่นเองนะฮะ ด้านหลัง แต่ว่ารูปลักษณ์ด้านหน้า มันก็คือคริสตัลนั่นเองนะฮะ <laughs> เนี่ยฮะ ดูด้านหน้าก็คือคริสตัลชัดๆนะฮะ คือผมเองยังนานๆเห็นทีนะครับ แต่ไอรุ่นจริงๆอ่ะ ไม่ค่อยรู้หรอกฮะ เห็นเขาพูดกันนะฮะ ว่าจริงๆรุ่นนี้คือเป็นรุ่น อาร์ ซี ร้อย หม่ำนะฮะ มีหม่ำเข้ามาด้วยนะครับ ผมไม่รู้ว่าหม่ำมันแปลว่าอะไรนะฮะ หรือว่าหม่ำจกมกโฆษณาหรือเปล่า หรือว่าเป็นเกี่ยวกับของกินนะฮะ ที่ผสมผสานกันหรือเปล่า คล้ายๆหม่ำเป็นหม่ำอะไรเงี้ย เนี่ยฮะ เขาเรียก อาร์ ซี ร้อย หม่ำนะครับ ก็ตามตามนั้นนะครับ ด้านหน้าคริสตัล ด้านหลังเป็นซูเลิฟนะครับ นี่ฮะ ภาษีต่อได้นะครับ หกสี่ เรือนไม้สวยงามนะครับ นี่ เครื่องบอกได้เลยว่ายังแน่นอยู่เลยนะฮะ แน่นๆเลยนะฮะ รถเดิมมากนะครับคันนี้ ชุดโอนพร้อม เล่มพร้อม ภาษี หกสี่ เอาไปต่อได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็บอกตรงๆว่าขาดแบตเตอรี่นะฮะ แบตเตอรี่ไม่มีนะครับ แต่เครื่องลองฟังกันเลยนะครับ แน่นๆเลยฮะนี่ ไฟท้ายออก ไฟหน้าออก ไฟเลี้ยวจริงๆออกนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ไม่มีมันก็เลยออกไม่ค่อยชัด พอเร่งจริงก็มานะครับ นี่นะครับ เป็นเครื่องรุ่นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยซีซีนะฮะ สี่เกียร์ สองจังหวะ รุ่นหายากอีกตัวหนึ่งนะฮะ สำหรับ Suzuki ก็เหมือนได้ขี่คริสตัลกับซูเลิฟนะครับ พร้อมๆกันเลย <laughs> สนใจก็เดี๋ยวบอกราคาให้เลยนะครับ หนึ่งหมื่น บาทครับผม ถูกใจไม่มีคำว่าแพงนะฮะ ของหายากแบบนี้นะครับ หนึ่งหมื่น บาทครับ นำไปต่อภาษีขับขี่ไม่อายใครแน่นอนฮะ รุ่นหายาก บางคนต้องถามนะว่ารุ่นอะไร หนึ่งหมื่น บาทครับ รถอยู่เชียงราย ขนส่งได้หมดเลยทั่วไทยนะฮะ ท่านอยู่จังหวัดไหนก็ส่งได้หมดนะฮะ ใกล้ไกลเหนือใต้ออกตก ก็รับรถหน้าบ้านได้เลยนะครับ ถ้าถูกกว่านั้นราคาถูกกว่านั้นก็ไปรับเองในตัวเมืองจังหวัดของท่านนะฮะ ก็อีกราคาหนึ่งนะครับ โทรมาสอบถามกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรับชมการขับขี่นะฮะ สำหรับ Rc ร้อยหม่ำคันนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ คลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนนั้นก็เดี๋ยวรอชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนกับ Rc ร้อยหม่ำ สวัสดีครับ